เป็นนักเลง ชื่อว่าไอ้ชดท่าช้าง ฮะ ไม่ใช่เป็นกันง่ายๆการเป็นนักเลงอะหนึ่งต้องใจกล้า สองหน้าตาต้องให้ แถวย่านบ้านนี้นะถ้าเอ่ยชื่อไอ้ชดนี่นะ หดหัวกันเป็นแถวเด็กตัวน้อยชดท่านร้องแว้วแว้วเอานมยัดปากไม่เงียบเอ่ยชื่อไอ้ชดเงียบเป็นปิดทิ้ง นี่คือศักยภาพของความเป็นนักเลงของไอ้ชด ไม่มีใครกล้า ถ้าเจอไอ้ชดเนี่ย หดหัวทุกราย เด็กตัวคนนี้เห็นหน้าไอ้ชดร้องแทบเป็นแทบตาย <laughs> คงจะเป็นเด็กที่อื่น อาจจะไม่รู้จักเราแต่ถ้าเอ่ยชื่อไอ้ชดเดี๋ยววิ่งหางจุกตูด <laughs> รู้จักไหม ไอ้ชด กลัวไหม เคยถูกตบไหม
เคย
มันไม่มีอะไรดีมันคงไม่กล้าหรอก แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีต่อยตัวตัวเอาเปล่า
เอ้า
อุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ขอตังค์พ่อตังค์แม่มาซื้อไอติมเหรอมีประโยชน์หรือเปล่า โอ้ยเรียนฟัน อะไรอ่ะ หืม ไปที่อื่นไปที่อื่นเลยไป ไป กลัวเราอยู่แล้ว ทำอะไรเด็ก นี่นักเลงเหรอ นักเลงหรือข้าวต้มมัด
แกล้งเด็กเหรอ ฮะ ไปแกล้งเด็กเหรอ มานี่นี่ เด็กเขาจะทานไอติมเนี่ย ไปกินของเด็กทำไม
เอ้าก็มันหิวอ่ะ
ไม่มีปัญญาซื้อไง
ไม่มีตังค์ รู้นะไอ้ที่ทำอย่างนี้เนี่ยให้มันละลายไวใช่ไหม
ฟันเป็นแมง ถือไว้ แล้วทีหน้าทีหลังอะนะ บอกซะก่อนว่าอย่ามาเดินเล่นแถวนี้ รู้ว่าว่าถิ่นใครเป็นถิ่นใคร เข้าใจไหม
เข้าใจ
อะไรนะ
เข้าใจ
ถ้าเข้าใจแล้วไป
คราวหน้าคราวหลังอย่าให้เห็นหน้าอีกว่ามาเดินเกะกะแถวนี้รู้เปล่า
รู้
ไม่อย่างนั้น เอ็งตาย
เอาซะเด็กนอนไม่หลับเลยคืนนี้
เฮ้ย
อะไร
เป็นใคร
นักเลงถิ่นนี้
เฮ้ย ไอ้ชดคุมอยู่ที่นี่นานแล้วแกคุมอยู่ตลาดเหนือไม่เกี่ยวนะเว้ยเฮ้ย
ตลาดนี้ฉันก็คุม
แกชื่ออะไรวะ นี่ชื่อแกเหรอ สะกดยังไงวะ เอาเป็นว่าเราแบ่งเขตกันคุมดีกว่าคนไหนล้ำเขตถือผิดกฎ
งั้นขีดเส้นเลย
ฝั่งนี้คือของฉัน
ฝั่งนี้
ของแก
ขีดเส้น
ทุกอย่างยุติธรรมฉันคุม
เออกอง
ละแวกนี้ ทำไมอยากตายแล้วก็ กลับไปซะ
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย ไม่โดนด้วย กลับไปเดี๋ยวนี้
ไม่กลับ
จะกลับไม่กลับเนี่ย
บอกแล้วไม่กลับไง
อัดมัน
อะไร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  ฉันยอมแล้ว
กลับเลยกลับเฮ้ยไม่เกี่ยวนะ ใครก็ได้ที่ไม่เกี่ยวอ่ะ ถ้าอยากมีเรื่องลุกมา ขยับแว่นทำไมฮะ
หาเรื่องไอ้นี่หาเรื่อง
นี่ถ้านี่ถ้าช่วงนี้ไม่ช็อตจะลองเสียงเข้าดู
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยลูกถูกรังแก เทวดาท่านเทวดา ช่วยด้วย ท่านเทวดาถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วก็ ปรากฏกายให้เห็นเถอะถ้าปรากฏกายไม่ได้ปลาดุกปลาช่อนก็อยากจะเห็นกัน วันนี้ไปตั้งศาลพระภูมิที่ไหนแล้ว
เจ้าเดือดร้อนเรื่องอะไร ถึงเรียกข้ามา
คือข้ามี โอ้ย มีขวานทองด้วย เออ คือข้ากำลังตัดฟืนอยู่ แล้วบังเอิญ ขวานข้า ล่วงไปในคลองข้างมตั้งสี่ห้าวันไม่เจอแล้วสงสัยท่านจะเจอแล้วข้าขอคืนแล้วกัน
ไอ้กระล่อน
ไอ้นี่
โอ้ยลิซี่ดวงเกือบแตกเลย เมื่อกี้เนี่ยเห็นมึงทะเลาะกันอยู่แล้วบอกว่าขวานหายมึงจะบ้าหรือเปล่า
ก็เห็นว่าท่านงมขวานเก่งไม่ใช่หรือ
นักเลงมารังแกเจ้าใช่ไหม
ครับ
เจ้าจะให้ข้าเนี่ยไปลุยกับมันใช่ไหม
ก็ท่านไปถึงเทวดาย่อมมีอิทธิฤทธิ์ย่อมมีอะไรหลายอย่างช่วยข้าหน่อยเถอะ
นี่เจ้าอยากเห็นอิทธิฤทธิ์ของข้าเป็นขวัญตาก่อนที่ข้าจะเข้าไปอย่างนั้นหรือ
ครับ ไปไปเล่นหลังบ้านไป เอาแบบอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เอาเอาดิแก แล้วทำไมทำไมท่านทำบุญอะไรถึงมาเป็นเทวดาอย่างนี้ล่ะครับ
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นหรอกเมื่อก่อนเป็นเหมือนเองนี่แหละ
อ้าว
นักเลง
อ้าว แล้ว ท่านไปยังไงมายังไงถึงเป็นเทวดาครับ
มีเรื่องกันแถวปากซอยดิสิบกว่าคน
โอ้โห สิบกว่าคนกับกี่คน
คนเดียว
คนเดียวท่านคนเดียว
สิบกว่ากระบอกเลย
ปืน
ปืนดิ
โอ้โห
สองสองโป้งโป้งจุดสี่ห้าโป้งโป้งสามแปดสามห้าเจ็ดตุ้ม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 
ออกอะไร
ไม่ออกเลย ฝังอยู่ข้างในเนี่ย
นี่ท่านช่วยหน่อยเถอะ
ตอนที่ฉันตายเนี่ยมันมีคนแบบรูปร่างยักษ์ยักษ์คนหนึ่งว่ะ
ใช่
นี่แหละไอ้สองตัวนี่แหละ
มันชื่อว่ามันชื่อว่าไอ้
ฮะ
ชื่อมันนะชื่อ
มันยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
ครับ
ไปข้าจะพาเองไปแก้แค้น
แล้วก็ไปลุยกันเลยก็ได้
ไปไปเลย
ไปจะไปธรรมดา
มันอยู่ทางไหน
แถวนี้เอง
เฮ้ย คนมันไปไหนเงียบกริบเลยเป็นแม่ค้าก็ขายข้าวขายของไม่ดี ตรงนี้กลับไปเป็นคนซื้อเหมือนเดิมดีกว่า สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีน้องสาว
เอากาแฟร้อนๆเลยนะ
ค่ะ
แก้วหนึ่ง ไม่ใส่แก้ว
ตลกนะ
ไม่ใส่แก้วใส่อะไรแล้วคะพี่
มีกะลาไหม
มีค่ะ ใส่กะลา
อืม
พี่ละคะ
อ่ะพี่ขอกาแฟเย็นแก้วหนึ่ง
ค่ะ
น้ำแข็งไม่ใส่นะ
กาแฟเย็นไม่ใส่น้ำแข็งแล้วมันจะเย็นไหมพี่
อันนี้กี่โมงแล้วล่ะ
อ๋อห้าโมงเย็นค่ะ
อ่ะเย็นไหมเนี่ย
ไปเอามาไปเอามา
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วกาแฟกาแฟ
ให้ไวน้อง
แหมอืมรอน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
เอออย่างนี้มัน
ไม่ใส่แก้ว
ค่อยน่ากินหน่อย
อืมดูน่าทานนะ โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่มันน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อ กาแฟไงพี่กาแฟใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ไม่อร่อยหรอก
อ้าว เอา
จ่ายมายี่สิบคนละสิบบาท
จ่ายอะไร ไม่มีไม่มี
เอ๊ะพี่โกงกันดิ
ไม่มีไม่มีเฮ้ย
ไม่ ไอ้นี่ โอ้พี่โด่งมาพอดีเลย
มีอะไรน้องส้ม
กินกาแฟไม่ยอมจ่ายตังค์พี่
ยี่สิบบาท
ไม่จ่ายอะไม่ให้อะ
ไม่ให้ คงจะยังไม่รู้จักพี่มั้งไอ้น้องเนี่ยจะจ่ายไม่จ่าย
ไม่จ่าย
แหม ถ้าทวงเงินแล้วมันทำอย่างเงี้ยต้องทวงเองโอ้ย
อันตรายนะ
อืม ไม่รู้ว่าทวงแล้วเป็นอย่างนี้เอาตังค์มานะ สิบบาท
กาแฟเมื่อกี้เหรอ
อืม
ไม่จ่าย
บ้าเลยไง จ่ายเข้าไปยี่สิบบาท
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายกลับไป โอ้ พี่บอกแล้วไงน้องส้มถ้าเกิดหมู่บ้านเนี่ยถ้ามีเรื่องมีราวกันแล้วก็ ให้เรียกพี่ เพราะว่าพี่กับน้องส้มไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ไม่เป็นไรพี่แล้วก็ขอขอบคุณพี่แล้ว
เราก็ มันธรรมดานะน้องส้มนะ นะเชื่อพี่เถอะมีอะไรให้พี่ช่วยนะพี่จะช่วยตลอดเลย
เอาก็ปล่อยมือสิเนี่ยเออ
แล้วก็รู้ไหมว่าพี่รักน้องส้ม
อ่ารู้รู้พี่แต่
ตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือแล้วพี่เขียนจดหมายหาจำได้ไหม เอ๊แต่น้องส้มปฏิเสธ
นี่ให้ให้ช่วยบอกมาเลยหนูจะบอกเดี๋ยวนี้เลย
ช่วยอะไร
ร้อยหกสิบบาทจ่ายมา ค่าก๋วยเตี๋ยววันก่อนจ่ายมา
ไอ้เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังก่อน นี่ถ้าน้องส้มยังขืนขัดใจพี่แล้วก็
ทำไม
มีเรื่องแน่
อ้าว แหม คิดว่าอีส้มกลัวหรือไง
น้องส้มก็รู้นี่ว่าพ่อของพี่เนี่ยเป็นอะไร
โอ้ยก็พ่อพี่เป็นอัมพาตไง
เชื่อพี่เถอะถ้าเป็นของพี่แล้วจะมีความสุขนะชีวิตน่ะ
อย่าอย่านะพี่โดง
อย่าเชื่อพี่เถอะอย่าขัดขืนบอกอย่าขัดขืน <laughs> บอกแล้วอย่าขัดขืนพี่ไงคนอย่างพี่อยากได้อะไรก็ต้องได้
ทำไมทำกันอย่างนี้พี่ทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้พี่ มันต้องรุนแรงอย่างนี้เหรอพี่ ช่วยด้วย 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 พี่ช่วยด้วย หนูถูกข่มเหง
ถูกข่มเหงเหรอ
หนูถูกข่มเหงถ้ามันข่มขืนหนูจะไม่ว่าเลย ข่มเหงน้ำใจ
เทวดา เทวดามาโปรดแล้วฉันพาลูกพี่มาแล้วโว้ย
ช่วยด้วยพี่
นักเลงเทวดาเว้ยเฮ้ยเฮ้อ
เดี๋ยว เมื่อกี้ เอาซะกูสะดุ้งเลยเมื่อกี้ กูบอกแล้วท่าทางมันจะลืม
มันไม่ลืมหรอกมันหยิบเก้าอี้ผิดกันดิ มันหยิบของจริงมาเนี่ย
บอกมันรีบไปซะ
รีบไปซะ
ก่อนที่จะมีเรื่อง
คอยดูนะ
ค่ะพี่
นักเลงเทวดาจัดการ เสียงพลุเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นไงคะพี่
เป็นการเคลียร์หน้าเสือ
โอ้
เรียบร้อย
สลบท่าทางสลบ
ท่านเทวดา เอ้เทวดาสลบทำไงเนี่ย
เป่าตูดพี่
เหมือนนกเหรอ
เหมือนนกเทวดาบินได้เหมือนนก
เฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรวะฮะ
เก้าอี้
มีฤทธิ์มีฤทธิ์ก็เอาสิเนี่ยมีโชว์มีโชว์อิทธิฤทธิ์โชว์ก็สิ
ใครอะเราอะ
เทดา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สะกด
เออเออเออ
ตลกตลกตลก
เฮ้ย เป็นเทวดา
เทวดา
เออ
ไหนอะเทวดาเหาะดิเหาะเหาะเหาะดิ เหาะดิ
ไอ้ส้มถอยออก
อะไร
ตะเกียบ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
นี่มันเรื่องตลกเนี่ย
ข้าจะเล่าให้เองฟังนะเว้ยเฮ้ย พวกเองทุกคนเนี่ยเองรู้ไหมว่าพวกเองเนี่ยได้ตายไปแล้ว
ฮะ เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ว่าแต่ท่านเป็นเทวดาจริงหรือเปล่า
เอ
รู้หมดหรือเปล่า
อ
ข้าจะโกหกเจ้าทำไม
เรื่องนี้เกี่ยวกับเทวดาโดยตรงเลยทำไมฝนถึงตก
เพราะกบมันร้อง
ที่ฝนตกเพราะว่ามันไม่ได้อ่านหนังสือ
อยากถามว่าเวลาซักผ้าเนี่ยยายแป๊วซักกางเกงหรือซักเสื้อก่อน
ซักเสื้อก่อน
ซักพร้อมกันพอเขาซักเครื่องเขาซักเครื่อง
น้ำเชื่อมกับน้ำตาลน้ำอะไรหวาน
น้ำตาล
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมน้ำตาลน้ำอะไรหวาน
น้ำเชื่อม
น้ำตาล น้ำเชื่อมน้ำตาลน้ำอะไรหวาน
น้ำเชื่อมน้ำตาล
น้ำปลา
น้ำปลาหวานได้ไง
ก็น้ำปลาหวานไง
ทำไมปลาช่อนถึงว่ายน้ำ
เพราะ มันมีมือ ถูก
ไม่ ไม่ถูกงงมากไอ้ปลาช่อนมีมือเนี่ย
อ้าวมันว่ายน้ำคือถูก
มันไม่ถูกยังไงเลยเฮ้ย
มันมีมือมันว่ายน้ำมันมีมือ มันมีมือมันก็เลยว่าย
สงสัยมันคงเคยเห็นแหละ สามนิ้วเนี่ย นิ้วไหนกระดิก
ถ้าตอบอันนี้มันก็กระดิกอันนี้ถ้ากูตอบอันนี้มันก็กระดิกอันนี้
อ่ะแล้วนิ้วไหนอ่ะ
ทั้งสามนิ้วเลย
เอา
นั่น
เอานิ้วไหนนิ้วหนึ่งนี่
ถูก นิ้วนิ้วซ้าย
นิ้วไหนอ่ะ
นิ้วซ้าย
เอานิ้วนี้
นั่นนิ้วซ้ายถูกแล้วไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาสิเอาสิ ปัญญามีไว้เพื่ออะไร
ปัญญามีไว้เพื่อทำรายการ
ใช่
เอาถูกกันแล้ว
ถูก
เอาถูกเหรอเอาตายตอบแบบมั่วๆกู เอา
นกมีกี่หัว
นกมีหัวเดียว
มีสองหัว
อะไรอ่ะ
มีสองตัว
เฮ้ย
ปลาอะไรไม่ว่ายน้ำ
ปลาอันนี้ ปลาอะไรไม่ว่ายน้ำปลาไม่มีมือ
อ่า อ่า รู้ได้ไงวะเนี่ย
เอาให้ถูกแล้วกูเอาถูกเหรอ เอา
ปลาอะไร <coughs> ไม่ชอบว่าย
ปลาอะไรไม่ชอบว่ายแสดงว่าปลามันล้าแล้ว ปลามันล้าแล้วว่ายเหนื่อยแล้วมันล้า ปลาล้า ใช่ไหมไอ้โธ่ เมื่อกี้มึงยังเอานิ้วกูละไปเลย
เอาละเอาละพอละ
เลิกละ
เอาละพวกเองนี่นะเป็นเทวดาทุกคน และข้าก็จะพาเจ้าไปอยู่ในที่ที่เจ้าสมควรอยู่
ใช่
เอ๊ะคุณผู้ชมครับที่เหมาะสมนั้นมันอยู่ตรงไหน อ๋อเทวดาที่ว่าก็ต้องอยู่บนสวรรค์นั่นเองครับโอ้โหเทวดาหึ่ม
โอ้ยเขาจะบวชนาคกัน
อ้าว เทวดาลอยสิลอย
โอ้โหปาฏิหาริย์ครับเทวดาลอยได้จริงๆ
เทวดาลูกผีจีน
เหาะเหาะสิเหาะ
นั่นเหาะกันให้ดูเห็นๆครับเอากันดื้อๆอย่างนี้เลยยี่ห้อคุณหม่ำแล้วไม่มีอายกันอยู่แล้ว
ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ใช่ จัดการทำให้มันเป็นเทวดาทีสิด่วนเลย
มีการแปลงโฉมให้เป็นเทวดาด้วยทำยังไงครับโอ้โหอ๋อที่แท้ต้องหน้าขาวอย่างนี้นี่เอง แม่สวรรค์คุณหม่ำนี่ดีนะครับวิ่งกันสวรรค์กระจายเลยอย่างนี้ก็เป็นเทวดากันหมดแล้ว
จ้าเอ๋
อ้าวปรบมือด้วยครับ เทวดาคงจะต้องมีเรื่องต้องสะสางอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเทวดาจะต้องไปแข่งเบสบอลอีก